สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องนกเขาใหญ่ สายลั่นทุ่งนะครับ วันนี้ก็พามา ชมนกต่ออีกตัวครับ นี่ครับ นี่จะเป็นสามกุก เต็มเสียงใหญ่นะครับ นกสามกุกนะครับ เสียงใหญ่ คารมนะครับ เชื่องนะครับตัวนี้ กำลังให้เขากินอาหารอยู่ หมดอาหารนะครับเอามาลงให้อาหาร นี่เชื่องนะครับ นะครับ อืม สามกุก นกสามกุกเต็มนะครับตัวนี้ ลายอะไรก็ดูไปครับ ข้ามปีก สวยอยู่ครับนกตัวนี้ เป็นนกสามกุกนะครับ วันนี้หยุดงานครับ ว่าจะออกไปต่อดูครับ ไม่รู้เลยครับว่าจะไปตรงไหนครับ แถวบ้านคนเล่นเยอะนะครับ อืมครับ ขัดทุกคำนะครับ ตัวนี้ก็ หยุดต่อแล้วครับ เลี้ยงไว้ฟังเสียงนะครับ เสียงมันใหญ่เกินครับ ต่อต้นนกป่าไม่เหยียบแน่นอนครับ ลองไปใส่หลายครั้งแล้วครับแต่ถ้า ต่อดินต่อกระโจมนี่โอเคครับได้อยู่ ครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คือเอา นกมาให้ชม กันครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ ส่วนช่วง ส่วนวันนี้ก็ สวัสดีครับ